น้องมีตังนะครับ มาทานข้าวกับแม่นะครับ นี่นะครับ
ไม่เอามือเปื้อนมือเปื้อน
ใส่ซ่อมลูกใส่ซ่อม ป้อนแม่ด้วยนะครับโอ้โห
ฮะ
โอ้โห ความรักของน้องมีตังกับคุณแม่นะครับ
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน
นี่นะครับ
ทำไหม
โอ้โห
เคี้ยวก่อนนะ
ความรักของน้องมีตังกับคุณแม่นะครับ นี่นะครับ มีตังรักแม่ไหม <laughs> อร่อยป้อนแม่บ้างมีตังป้อนเป็นฝ่ายแม่นะ ป้อนเป็นฝ่ายแม่ โอ้โห โอ้โห หอมแก้มแม่มีตังหอมแก้มแม่หน่อย อื้อหือ